สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์นะครับหรือชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็ได้นะครับดูได้หมดเลยเนาะเราลองมาดูกันว่า ข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆครับหรือเรื่องราวดีๆอะไรเนี่ยที่จะเข้ามาในสนามพลังงานของคุณบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่จะเข้ามาที่เป็นเรื่องราวดีๆเนี่ยมันจะถูกดึงดูดจากตัวเราทั้งหมดเลยดังนั้นเนี่ยนะครับข่าวดีสิ่งดีๆต่างๆมันจะเกิดขึ้นจากการที่คุณปรับคลื่นความถี่หรือพลังงานของตัวคุณหรือปรับวิธีการใช้ชีวิตของตัวคุณนะครับก็ลองมาดูกันนะครับว่าข่าวดีสิ่งดีๆนั้นเนี่ย จะเป็นอย่างไรจะเป็นเรื่องราวอะไรนะครับหรือจะมี ทิศทางไหนนะครับเข้ามาชาวลัคนาราศีกุมภ์ ขอดีวายจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่เปิดทางนะครับถึงพลังงานสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาสำหรับชาวราศีกุมภ์ นะครับหรือชาวลัคนากุมภ์ Follow Traveler ครับ Support is all around you ไพ่ใบนี้เนี่ยนะครับเหมือนเป็นนักเดินทางที่กำลังตัดสินใจออกเดินทางนะครับออกไปผจญภัยออกไปลอง ท้าทายตัวเองอาจจะเป็นการ ทำอะไรใหม่ๆซึ่งบางคนอาจจะอยู่ในบางคนอาจจะเป็นวัยเกษียณที่แบบ แล้วคุณจะออกไปทำอะไรเนาะดังนั้นผมรู้สึกว่ามันก็มีหลายอย่างอะถ้าคุณรู้สึกว่า ใจคุณเรียกร้องที่จะออกไปทำผมเห็นผู้ใหญ่วัยเกษียณหลายๆคนก็คือออกไปเดินทางออกไปใช้ชีวิตนะครับออกไปทำอะไรที่ในวัยทำงานไม่ได้ทำนะครับในลักษณะประมาณนั้นหรือบางคนอาจจะเป็น เขาเรียกว่าการตัดสินใจ ออกเดินทางไป ตามเป้าหมายใหญ่ๆของตัวเองมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ ยากเหมือนกันแต่คุณเชื่อว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณเนี่ยคุณได้รับการ support คุณได้รับการสนับสนุนไพ่ใบนี้จริงๆเป็นไพ่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ support คุณนกยูงเป็นสัญลักษณ์ของคลื่นความถี่ที่สูงอาจจะเป็นคลื่นความถี่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ DY นะครับหรือพลังงานจากจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณก็ได้ที่จะ support คุณในเส้นทางที่คุณกำลังเดิน นะครับหรือในเส้นทางที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็ได้ สิ่งดีๆข่าวดีที่อาจจะเข้ามาในสนามพลังงานของตัวคุณ Passion and Pleasure ครับ Serve Your Light ครับก็คือการเฉลิมฉลองความสุขหรือการดื่มด่ำกับความสุขต่างๆแน่นอนว่า Passion มากับความสุขมาเนี่ยมันคือคุณจะได้ มีความสุขได้รื่นเริงสนุกสนานมีการจัดงานปาร์ตี้มีการจัดงานเฉลิมฉลองได้อยู่กับคนที่คุณรู้สึกว่า เป็นคนที่ดีจังเลยกับคุณเป็นคนที่มีพลังงานที่ใกล้เคียงกันกับคุณแน่นอนว่ามีการ support มีการสนับสนุนอาจจะเป็นครอบครัวคุณอาจจะเป็นเพื่อนคุณอาจจะเป็น แฟนคุณหรืออะไรก็ตามที่เขา support สนับสนุนคุณให้คุณได้ตัดสินใจเลือกเส้นทางด้วยตัวคุณเองดังนั้นข่าวดีก็คือคุณจะมีคน support คุณจะมีคนสนับสนุนคุณในทุกๆการตัดสินใจหรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้มีคน support ในความฝันของคุณในเป้าหมายของคุณคุณจะต้อง support ตัวคุณเองเพราะผมอยากให้คุณรู้ว่าจักรวาล ตัวคุณจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์จิตวิญญาณอันอนันต์ของคุณเชื่อมโยงกับพลังงานของจักรวาลโดยตรง คุณเป็น creator เป็นนักสร้างชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจักรวาลที่ถูกสร้างขึ้นมา มันเป็นพลังงานเดียวกันกับคุณที่คุณในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในชีวิตของคุณนั่นเอง ดังนั้นอยากให้คุณไว้วางใจนะครับในเส้นทางข่าวดีต่างๆจะเข้ามาเมื่อคุณไว้วางใจในจักรวาลหรือในพลังงานของตัวคุณเองนะครับ หรือในพลังงานของ สิ่งที่เหนือกว่าคุณ ข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ Voyage of the Heart ครับ Love for to you and through you ครับ เป็นความรัก ไพ่ใบนี้สวยงามมากๆนะครับ เหมือนคุณกำลังจะรังสรรค์สร้างสรรค์สิ่งดีๆต่างๆ อย่างที่ผมบอกว่าคุณเป็น creator คุณเป็นนักเดินทางนะครับ ดังนั้นการใช้หัวใจของคุณในการเดินทาง การใช้หัวใจของคุณในการทำงาน การใช้ เป้าหมายเพื่อคนอื่นหรือเป้าหมายเพื่อสังคมเนี่ยในการสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยให้กับตัวคุณอาจจะเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากๆก็ได้ Love for to you Love for to you and to you ความรักมันอยู่รอบๆตัวคุณ แน่นอนว่าพลังงานของความรักมันเป็นพลังงานของพระเจ้าเนาะ เป็นพลังงานของความเมตตา เป็นพลังงานของความเห็นอกเห็นใจ เป็นพลังงานของการแบ่งปัน การให้ การได้รับ ผมเห็นถึงพลังงานของการที่คุณให้บางสิ่งออกบางอย่างออกไปแล้วคุณจะได้รับกลับมา ดังนั้นสัญญาณข่าวดี สัญญาณสิ่งดีๆ มันอาจจะมาจากการที่คุณแบ่งปัน เวลา แบ่งปันเงิน แบ่งปัน องค์ความรู้บางอย่างออกไป หรือเสียสละบางอย่างออกไป โดยที่คุณไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะได้รับสิ่งใดกลับมา สิ่งนั้นจะตอบแทนกลับมาหาคุณเองครับ มันอาจจะเป็นความรักนะครับ มันอาจจะเป็นการช่วยเหลือ มันอาจจะเป็นโอกาสต่างๆ ที่อาจจะเข้ามาหาคุณก็ได้ สัญญาณข่าวดีครับ สัญญาณสิ่งดีๆ ที่อาจจะเข้ามาในสนามพลังงานของชาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ Authenticity ครับ Authenticity คือการเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายใช่ไหมครับ คุณอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมต่างๆ บางครั้งเสียงของคนอื่นอาจจะดังกว่าเสียงของตัวคุณนะครับ ดังนั้น Live life for you not audience in your head ครับ คือการใช้ชีวิตตามเสียงเรียกของหัวใจของคุณ แน่นอนว่าในไพ่ขึ้นมาคือคุณต้องการความสนุกสนาน คุณต้องการชีวิตชีวาใน ความมีชีวิตชีวาในชีวิต คุณต้องการอิสรภาพในชีวิต เหมือนคุณกำลังค้นหาเส้นทางหรือ life purpose หรือเป้าหมายสูงสุดของชีวิตของคุณอยู่ แน่นอนว่าคุณจะไม่พบมันเลย ถ้าคุณมัวแต่ใช้เสียงแห่งความกลัว หรือเสียงแห่งอัตตา ที่มันคอยจำกัดคุณไว้อยู่ ว่าเฮ้ยคุณทำไม่ได้หรอก คุณไม่ประสบความสำเร็จหรอกคุณไม่มีสิ่งดีๆเข้ามาหรอกคุณไม่เก่งนะคุณไม่เจ๋งนะครับถ้าคุณใช้ชีวิตโดยเสียงนั้นหรือคนอื่นทำแล้วคนอื่นเก่งกว่าเราเยอะแน่นอนครับคนอื่นเก่งกว่าเราเยอะแต่มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้การที่คุณไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้นั่นแสดงว่าคุณ เลือกที่จะไม่พัฒนาตัวเองมากกว่าหรือเลือกที่จะยอมจำนนอยู่กับ สิ่งนั้น ไปเลยโดยที่คุณแบบ ไม่คิด ไม่หาวิธีแล้วว่าจะทำอย่างไรให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย ไพ่ใบนี้เนี่ยถ้าถามว่าสัญญาณข่าวดีเลยคืออะไรคือคุณจะได้ค้นพบศักยภาพ ในตัวเองอย่างแท้จริง ประสบการณ์ต่างๆที่คุณได้เจอมันทำให้คุณได้พบศักยภาพหรือทำให้คุณได้นำศักยภาพบางอย่างของตัวเองออกมาแต่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบความทุกข์เลยไม่ชอบความยากในชีวิตไม่ชอบปัญหาต่างๆแน่นอนปัญหาต่างๆเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาผมยกตัวอย่างนะครับสมมุติคุณมีปัญหาเรื่องหนี้สินแน่นอนว่าหนี้สินมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่เรา ไม่บริหารจัดการการเงินมันเกิดจากเราเนี่ยแหละอาจจะไปกู้เองหรือเกิดจากเราเนี่ยแหละอาจจะไปค้ำประกันให้คนอื่นเองมันอาจจะเป็นความไว้วางใจที่คุณไปค้ำประกันให้คนอื่นแล้วสร้างหนี้ให้กับตัวคุณ หรือคุณเลือกที่จะเป็นหนี้เองเพราะว่าอยากได้สิ่งต่างๆแน่นอนว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องของกรรมในอดีตชาติอะ มันเป็นเรื่องของกรรมในปัจจุบันอาจจะเป็นนิสัยของคุณที่มันเป็นกรรมของคุณอะกรรมคือการกระทำอะครับหรือนิสัยก็ได้ก็เป็นกรรมเหมือนกันนะครับมันเป็นการ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่างๆดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่คุณจะ ปลดหนี้หรือการที่คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้คุณต้องเห็น จุดบอดในตัวเองหรือด้านที่ไม่ดีของตัวเองที่เป็นกรรมที่ไม่ดีในตัวเองให้ได้ และคุณแก้ไขมันเนี่ยครับ เมื่อวานเหมือนมีธนาคารโทรมาแบบ ยื่นสินเชื่อให้กับผม ผมมีบทเรียนแล้วว่าโหกว่าจะจ่ายสินเชื่อหรือกว่าจะปิดบัตรเครดิตได้ มันยากแค่ไหน <laughs> มันทุกข์ทรมานแค่ไหนผมก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธผมก็เลยเลือกที่จะแบบ เราพอใจในสิ่งที่เรามีตอนนี้ดีกว่าหรือเราทำงานหรือเราแบบลดความอยากในบางสิ่งบางอย่างลงดีกว่าแล้วมาบริหารจัดการการเงินดีกว่าอะไรแบบนั้นผมก็เลยเลือกปฏิเสธไปดังนั้น มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องกรรมในอดีตชาติที่ทำให้คุณเจอปัญหาแต่บทเรียนต่างๆหรือบททดสอบต่างๆที่มันเข้ามาเพื่อให้คุณได้ตระหนักรู้หรือได้ตื่นรู้มากกว่านะครับว่าจะต้องแก้ไขยังไงจะต้องใช้แนวทางยังไงจะต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมมากแค่ไหนนะครับถ้าผมไม่มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วผมกำลังอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งผมคงแบบโอเคครับผมรับครับแต่นี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้มีความอยากได้อะไรผมรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ามาเองตามจังหวะเวลาของมันแค่ใช้กฎแรงดึงดูดไปตอนนี้ผมใช้กฎแรงดึงดูดบางสิ่งอยู่ ผมไม่ได้กดดันผมไม่ได้คาดหวังแต่ผมรู้สึกว่า เมื่อถึงเวลาเราจะได้สิ่งนั้นเองนะครับ ข่าวดีอะไรที่อาจจะเข้ามาสิ่งใดที่อาจจะเข้ามาในสนามเส้นทางพลังงานชีวิตของคุณครับ สัญญาณดีๆนะครับ สิ่งดีๆ Beauty ครับ Today you are creator of beauty. You are blessed with moment then let you know beyond a shadow of a doubt that all is well in the world ไพ่ใบนี้คือการเห็นความสวยงามในทุกๆมิติในทุกๆสิ่งของชีวิตหรือในสิ่งที่คุณมีแล้วก็ happiness ครับ ในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งดีๆอ่ะหรือข่าวดีอ่ะการที่คุณจะเห็นมันในปัจจุบันได้อ่ะคือการที่คุณต้องรู้สึกว่า สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณ มันมีความหมายกับคุณ มันคุ้มค่ากับคุณ การสำนึกรู้คุณสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในปัจจุบันน่ะจะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆอีกมากมาย การที่คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่โชคดีชีวิตของคุณไม่มีอะไรดีๆเลย มันเป็นเพราะคุณเลือกที่จะมองว่าความโชคดีหรือสิ่งดีๆมันอาจจะเป็นเรื่องราวใหญ่ๆ หรือคุณอาจจะยังไม่ได้รู้สึกพึงพอใจกับชีวิตของตัวคุณณปัจจุบันนี้ก็ได้ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่โชคดีนะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนกล้องออกมานิดหนึ่งโอเค มันก็เลยทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกว่าไม่ได้โชคดีอะไรแบบนั้น ดังนั้นในที่นี้คือเห็นความสวยงามในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างรอบๆตัวคุณ คุณมีอะไรอยู่ คุณมีบ้าน คุณมีรถ คุณมีเงิน คุณมีงาน หรือตอนนี้บางคนตกงานหรืออะไรต่างๆก็ตาม แต่อยากให้คุณแบบเห็นว่าการที่คุณตกงาน งานนั้นคุณอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้ ลึกๆคุณอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้ แต่การตกงานมันเป็นโอกาสช่องทางให้คุณได้เจอสิ่งที่ใช่สำหรับคุณมากกว่า บางคนตกงานแล้วมาทำกิจการของตัวเองแบบปังก็มีนะครับ ดังนั้นไพ่ใบนี้อาจจะบอกถึงว่าสิ่งดีๆที่มันจะเข้ามา ก็ต่อเมื่อคุณมีมุมมองที่ดีต่อชีวิตของตัวเองได้ แล้วก็ไพ่ใบนี้ happiness ครับ Your thinking will entirely make your happiness or take your happiness your choice ครับ ไพ่ใบนี้คือการคิด ถ้าคุณเลือกที่จะคิดในด้านที่ไม่ดี แน่นอนว่าคุณเลือกมองในชีวิตของคุณในด้านที่ไม่ดี คุณก็จะหาสิ่งดีๆไม่เจอ แต่เมื่อใดที่คุณเลือกมองชีวิตในด้านที่ดี เลือกมองสิ่งต่างๆให้มันเป็นความสุข คือไม่ได้โลกสวยครับ แต่เข้าใจความเป็นจริงอะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทุกข์มันมีสุข มันเป็นสมดุลตามธรรมชาติอยู่แล้วอะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่คุณมีมุมมองหรือความคิดที่ดีต่อตัวคุณเองต่อทุกๆสถานการณ์ อาจจะเป็นสิ่งที่นำพาหรือดึงดูดข่าวดีหรือสิ่งดีๆอื่นๆอีกมากมายเข้ามาหาคุณก็ได้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับในไพ่ Angel เนาะว่ามีข้อความมีแมสเสจอะไรที่อยากจะบอกกับคุณถึงข่าวดีสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาชาวลัคนาราศีกุม ข่าวดีสิ่งดีๆ สัญญาณดีๆครับที่จะเข้ามาหาคุณ The Magician ครับเนี่ยครับหมายเลข1ครับ The Magician Archangel Rachel ครับคุณเป็น Creator ครับคุณเป็นนักคิดนักสร้าง คุณมีพลังงานทุกอย่างอยู่แล้วในตัวคุณ แต่ขอให้คุณเชื่อมโยงกับพลังงานของจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณให้ได้ จริงๆ จิตวิญญาณของคุณ เปรียบเสมือนพระเจ้านะครับ คุณเป็นพระเจ้า คุณควบคุมชีวิตของตัวเอง พลังของพระเจ้าคือพลังงานของความรัก คือพลังงานของการสร้างสรรค์ และพระเจ้าก็ทำลายได้เช่นกัน ดังนั้นพลังงานนะครับในตัวคุณ ไพ่ใบนี้นะครับ you are ready you have the resources or ability to manifest them life is magical เนี่ยครับไพ่ manifestation จริงๆนะครับ คือถามว่าเมื่อคุณมีความสุขกับชีวิต เมื่อคุณ enjoy กับชีวิต เมื่อคุณสนุกสนานกับชีวิต หรือสนุกกับ เขาเรียกว่าประสบการณ์หรือการเดินทางในเส้นทางชีวิตของคุณเรื่อยๆคุณจะค้นพบศักยภาพความสามารถของตัวเอง ตอนนี้คุณพร้อมแล้วคุณมีข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับที่จะประสบความสำเร็จหรือทำหรือสร้างชีวิตของคุณเนี่ยให้เป็นในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ ดังนั้นคุณปรารถนาอะไร คุณแค่ต้องเชื่อใจในตัวเองแล้วก็ take action ครับทำมันครับทำมันอย่างมีความสุขทำมันอย่างสนุกสนานด้วยนะครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของตัวคุณหรือการเริ่มต้นนะครับ บางสิ่งบางอย่างใหม่ เหมือนผมวางไพ่เบี้ยวๆ <laughs> ขอโทษนะครับ ดูมันเบี้ยวๆนะครับ หรือกล้องผมเบี้ยว โทรศัพท์ผมน่าจะเบี้ยว สัญญาณสิ่งดีๆครับ สัญญาณข่าวดี สัญญาณของความสำเร็จนะครับ เกิดขึ้นมาสัญญาณของการเริ่มต้นสร้างสรรค์ชีวิตของตัวคุณ เกิดขึ้นมานะครับ Three of Earth ครับ The power of creativity recognition for very high quality work be a team player Three of Earth เนี่ยคือสัญญาณของการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็คือจินตนาการของคุณนะครับ ก็คือการ productive ในชีวิตของคุณ หรือการปล่อยวางความคาดหวังในความสำเร็จของคุณแล้วปล่อยให้ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณนั้นหลั่งไหลออกมา ผมยกตัวอย่างนิดนึงเมื่อคืนผมบังเอิญไปเจอในเพจของกลุ่มที่ทำ YouTube เนาะเขาก็บอกว่าโอ้โหตั้งใจทำ YouTube ตั้งนานแบบตั้งใจทำคลิปแบบคิดคลิป คิดคลิปหัวข้อคลิปแบบดีๆเนี่ย ยังไม่ผ่านกฎYouTube YouTube เลยแต่เมื่อแบบปล่อยวางเนาะแล้วเขาเหมือนไป ทำอะไรสักอย่างแล้วถ่ายเล่นๆอ่ะสรุปทำคลิปออกมา4คลิปแบบสั้นๆผ่านกฎเลยอะไรแบบนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าคุณดูเนาะบางครั้งอ่ะเมื่อเราเครียดหรือเมื่อเราจริงจังอ่ะความคิดของเรามันไม่โปร่งสมองเราไม่โปร่งมันก็เลยทำให้เราแบบไม่ productive ดังนั้น เวลาที่คุณต้องการความคิดอะอยากให้คุณผ่อนคลาย คุณต้องผ่อนคลายครับ แล้วก็ปล่อยวางหรือเชื่อในตัวเองว่ามันจะมีความคิดดีๆเจ๋งๆ ออกมาหาคุณนั่นเอง อย่าปิดกั้นจินตนาการของตัวเอง ยิ่งคุณมีจินตนาการมากเท่าไหร่ ความคิดความครีเอทีฟของคุณมากเท่าไหร่ มันยิ่งไปเสริมกับไพ่ The Magician ให้คุณสร้างสรรค์หรือรังสรรค์เวทมนต์ magic นั้นขึ้นมา The Hermit ครับ หมายเลข9 Archangel Rachel เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นอัครทูตสวรรค์ประจำตัวคุณเนาะ Spend time in quiet meditation, spiritual teaching, self discovery คุณอาจจะได้ค้นพบตัวเอง ไพ่ Hermit เป็นไพ่ของการค้นหาเส้นทางที่สูงขึ้นในชีวิตของคุณ แน่นอนว่าถ้าคุณต้องการสิ่งดีๆ ความสุข มันอาจจะไม่ได้เป็นการยึดติดทางวัตถุภายนอกอย่างเดียว แต่มันคือการกลับเข้ามาสู่โลกภายในความสงบภายในกลับเข้ามาสู่การวิวัฒนาการจิตวิญญาณของตัวคุณก็ได้ให้เกิดความสงบ บางคน ยึดติดกับโลกภายนอก ยึดติดกับความสำเร็จชื่อเสียง เงินทองมากจนเกินไป โดยการหลงลืมที่จะหันกลับเข้ามาสู่ภายในเนาะมันก็เลยทำให้ชีวิตของคุณมันรู้สึกว่าไม่สมดุลทำไมคุณประสบความสำเร็จทำไมคุณมีเงินละ มีชื่อเสียงละทำไมยังรู้สึกว่างเปล่าอยู่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า คุณไม่ได้เดินทางในโลกภายในด้วย มันก็เลยเป็นทางที่เหมือนแบบไม่ได้สมดุลกันนั่นเอง ดังนั้นสิ่งดีๆข่าวดีที่เข้ามาคือจิตวิญญาณของคุณอาจจะกำลังนำทางคุณอยู่ก็ได้ครับ ให้ไปพบเจอกับเส้นทางที่สูงขึ้น เส้นทางที่ใช่มากขึ้นสำหรับคุณ เส้นทางที่มีแต่สิ่งดีๆ ความสวยงามเข้ามาก็ได้ เส้นทางที่ทำให้คุณได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ ตัวตน ที่สูงขึ้นของคุณนะครับ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ นี่คือสัญญาณของการตื่นรู้ก็ได้ในบางคน แล้วก็ Six of Air ครับ Things are looking up the end of a difficult situation taking a trap ครับไพ่ใบนี้คือการพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ยากๆ แน่นอนว่าสถานการณ์ยากๆ มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงหรือตัดสินใจนะครับ ดังนั้นบางครั้งความคิดของคุณก็อาจจะจำกัดคุณไว้อยู่ในพื้นที่ ยากๆก็ได้ คุณอาจจะต้องลองดูสำรวจความคิดของตัวคุณดูเนาะหรือความเชื่อพื้นฐานของคุณดูว่าคุณมีความเชื่ออะไรที่จำกัดตัวคุณไว้อยู่ คุณจะพาตัวเองออกมาจากจุดตรงนั้นได้อย่างไร คุณจะต้องใช้กระบวนการต่างๆ ที่จะพาตัวคุณสู่เส้นทางที่ดีขึ้นได้อย่างไร ไพ่ใบนี้กำลังบอกกับคุณว่าชีวิตของคุณกำลังเปิดออกสู่ลู่ทางใหม่ หรือเส้นทางใหม่ หรือสถานการณ์ใหม่ๆ ที่มันอาจจะดีขึ้นนะครับสำหรับคุณก็ได้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันในไพ่จิตเดิมแท้นะครับว่ามีสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆใดที่จะเข้ามาหาคุณบ้างครับ อาจจะเป็นคำแนะนำให้กับคุณสัญญาณสิ่งดีๆสัญญาณข่าวดี ผู้หญิงแกร่งครับ Talent Woman คุณมีศักยภาพอยู่แล้วในตัวเองคุณมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จคุณมีศักยภาพในการทำงานในงานที่คุณทำอยู่แล้วอ่ะคุณแค่ต้องมุ่งมั่นเชื่อมั่นตั้งใจและงานนี้อาจจะพูดถึงในเรื่องของเงินโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับที่อาจจะเข้ามาหรือในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบที่อาจจะมากขึ้นคุณเก่งคุณเจ๋งอยู่แล้วคุณจะดึงดูดโปรเจกต์คุณอาจจะดึงดูดเงินก้อนใหญ่นะครับเข้ามาจากงานของคุณก็ได้ ในลักษณะประมาณนี้นะครับ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาอาจจะมีงานยักษ์งานใหญ่ที่คุณต้องทำนะครับร่วมกัน ก็ได้หรืออาจจะมีคนเสนอ เงินเพื่อแลกกับ skill ทักษะความสามารถของคุณก็ได้แล้วก็มายากลครับ Magician หมายเลขหนึ่ง ไม่บังเอิญนะครับเพราะว่าไพ่ Magician มาคือคุณต้องใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์คุณต้องคิดนอกกรอบให้มากขึ้น การคิดนอกกรอบคือการแบบที่คุณมีความเชื่อที่แบบเฮ้ยชีวิตของคุณมันมีความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดอะ ศักยภาพของคุณที่มันเป็นจิตวิญญาณนะมันมีศักยภาพที่ไม่สิ้นสุดอะมัน มีศักยภาพที่สามารถสร้างสรรค์รังสรรค์สิ่งที่คุณต้องการได้ ตอนนี้คุณต้องการข่าวดีสิ่งดีๆหรือชีวิตที่ดีขึ้นคุณจงสร้างมันขึ้นมา คุณคิดคุณโฟกัสแล้วเนี่ยคุณแค่ action กระทำให้มันเกิดขึ้นให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมานั่นเองนะครับ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม การเริ่มต้นครับสตาร์ทครับเนี่ยครับการเริ่มต้นใหม่ ไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มต้นอะไรแต่มันเป็นสัญญาณที่ดีมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจอาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่อาจจะเป็นการเปิดร้านอะไรต่างๆก็ได้อาจจะเป็นการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นการเริ่มต้นร่วมหุ้นร่วมลงทุนก็ได้หรืออาจจะเป็นการเริ่มต้นที่จะ ใส่ใจดูแลนะครับหรือ self love ในตัวเองมากขึ้นก็ได้ไพ่ใบนี้ อาจจะพูดถึงโอกาสจังหวะชีวิตนะครับ ใหม่ๆดีๆเข้ามาหาคุณก็ได้ครับ เหมือนเป็นการตัดริบบิ้นงานเลยเนาะอาจจะเป็นแบบเปิดร้านใหม่นะครับขึ้นบ้านใหม่ได้ของใหม่ๆก็ได้แล้วก็มีความสุขครับมอบความสุขไพ่ใบนี้คือความสุข happy นะครับ bring happiness เนี่ยคือเมื่อคุณได้มอบความสุขออกไปเมื่อคุณได้สนุกสนานนะครับ กับสิ่งที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยงานที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณทำหรืออาหารที่คุณทำเนี่ยมันมีคุณค่าต่อคนอื่นมันได้สร้างความสุขต่อคนอื่นอ่ะคุณก็ได้รับความสุขเช่นกันในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นคุณให้ออกไปอ่ะแล้วคุณจะได้รับความสุขกลับมาหรือได้รับสิ่งดีๆตีกลับมาแน่นอนในกฎจักรวาลมันมีกฎของการให้และการรับมันเป็นกฎพื้นฐานอยู่แล้วเมื่อคุณให้บางสิ่งบางอย่างออกไปเมื่อคุณให้การทุ่มเทการโฟกัสจดจ่อในการทำงานออกไปแน่นอนผลลัพธ์ที่จะตีกลับมาก็คือเป็นเงินนะครับเป็นโอกาสดีๆเป็นชื่อเสียงให้กับคุณเมื่อคุณได้ส่งต่อความสุขออกไปแน่นอนมันก็ตีกลับมาเป็นความสุขแต่คุณไม่ต้องคาดหวังว่าคุณจะได้รับเลยนะตอนนั้นนะครับสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆครับที่จะเข้ามา อาจจะมีคนมามอบความสุขความรักให้กับตัวคุณ ระหว่างทาง on the way นะครับเนี่ยแน่นอนครับระหว่างทางที่คุณกำลังเดินทางไขว่คว้าความสำเร็จแน่นอนมันมีอุปสรรคมันมีแบบ ขวากหนามอะไรต่างๆ ขวางกั้นคุณอยู่แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นหรือถ้าคุณแบบ ไม่ย่อท้อกับมัน หรือถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แค่ บททดสอบหนึ่งของชีวิต แต่คุณรู้ว่าเส้นทางนี้มันคือเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณแล้วอ่ะมันคือเส้นทางที่นำชีวิตของคุณไปสู่สิ่งที่ดีอ่ะขอให้คุณจงเดินต่อไปนะครับ มันอาจจะมีไม้กั้น คุณแค่หยิบไม้ออก หรือคุณมองหาเส้นทางใหม่ มันอาจจะอ้อมหน่อย มันอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่มันก็นำทางคุณไปสู่เป้าหมาย หรือไปสู่จุดสิ้นสุด หรือไปสู่destiny ของคุณก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นสัญญาณข่าวดีตรงนี้ ระหว่างทางแน่นอนว่ามันอาจจะตะกุกตะกักเนาะในเส้นทางที่ใช่ มันมีแบบเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่ขอให้คุณแบบ เชื่อใจนะครับ เชื่อใจอดทน แล้วก็ ไว้วางใจในจักรวาล ลองมาดูกันในไพ่ Angel ครับว่าสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆได้นะครับ หรือมีการ guideline อะไรให้กับคุณ Angel of Stress ครับ คือการปลดปล่อยความกังวลต่างๆ ทั้งหมดทิ้งไป แน่นอนความกังวลมันเป็นอัตตา มันเป็นพลังงานของอัตตา มันเป็นอาหารของอัตตา ความกังวลนั่นแหละครับ ที่จะทำให้คุณเป็นทุกข์ หรือทำให้คุณ จมอยู่กับสิ่ง ที่เป็นทุกข์ไปนานๆไปนานๆมันก็จะกัดกินจิตวิญญาณของคุณให้เศร้าหมองลงไป ดังนั้นไพ่ใบนี้คือการปลดปล่อยความกังวล ชีวิตของคุณคือการเดินทางต่อไปครับ ชีวิตของคุณคือการที่ มันมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่อ่ะ มันมีแสงสีส้มสีเหลืองมันเป็นแสงของการนำทางบางอย่างอยู่ ดังนั้นคุณแค่ต้องเชื่อมั่นครับในตัวเอง จริง ๆ ผมแค่บอกว่าคุณแค่ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำอ่ะ เพราะว่าผมใช้วิธีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมทำอ่ะ มันเลยเห็นผลลัพธ์ที่ดี มันเลยมีแรงบันดาลใจในการทำนะครับ และผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะมันมีคุณค่าครับ ก็เลยรู้สึกว่าเราทำได้ เราไปต่อได้ แล้วก็ channeling ครับ Angel of channeling channeling คือการเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับพลังงานที่สูงกว่าคุณ หรือพลังงานของ highest self นะครับ หรือพลังงานของจิตเดิมแท้ของคุณ ไพ่ใบนี้คือการร้องขอนะครับ ให้ จักรวาลเปิดทิศเปิดทาง หรือการร้องขอความช่วยเหลือนะครับ จากพลังงานที่สูงกว่าคุณ channeling ตรงนี้แล้วมันมี The Magician มาด้วยถึง 2 ใบเนี่ยนะครับ มันแสดงว่าคุณมีพลังงานในการเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับ จิตเดิมแท้ของตัวคุณอยู่แล้ว แต่คุณอาจจะยังแบบ ไม่เชื่อ หรือคุณอาจจะยังไม่ได้ไว้วางใจ หรือคุณอาจจะยังรู้สึกว่าโหเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ บ้าบอหรือเปล่าเพ้อฝันหรือเปล่านะครับหรืออะไรต่างๆหรือเปล่าแต่การ channeling มาเนี่ยมันคือการที่ถ้าคุณไม่ channeling กับตัวเองหรือไม่ได้เชื่อมโยงกับตัวเองคุณจะไม่สามารถ ได้รับการ guideline หรือการนำทางจากจิตเดิมแท้หรือตัวตนที่สูงขึ้นของคุณได้และคุณก็จะหลงทางสเปะสปะนะครับและคุณก็จะไม่ได้พบเจอสิ่งดีๆนั่นเองดังนั้นการเชื่อมโยงกับตัวเอง คือการกลับเข้าสู่ความสงบสู่โลกภายในของตัวคุณแล้วเปิดรับฟัง ความ เปิดรับฟังเสียงนะครับที่สงบของตัวคุณนั่นแหละครับจะเป็นเข็มทิศนำทางที่ดีให้กับคุณนั่นเองต้องบอกว่าข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆคือคุณได้รับการ support จากพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับดังนั้น คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะครับคุณไม่ได้โดดเดี่ยวคุณไม่ได้แบบ ไม่มีที่พึ่งอ่ะดังนั้นเวลาที่คุณเจอปัญหาหรือเจอทางตันอะไรต่างๆร้องขอไปเลยกับจักรวาลครับขอให้เปิดทิศเปิดทางขอให้มีการช่วยเหลือเข้ามาคือถ้าคุณโฟกัสที่แบบ เมื่อคุณสมมติคุณเจอทางตันคุณเจอความยากโหชีวิตฉันแย่แย่แย่เนี่ยมีแต่ปัญหาโน่นนี่นั่นถ้าคุณมัวแต่โฟกัสในด้านนี้หรือใส่ความคิดด้านนี้แน่นอนคุณไม่ได้ยินเสียงที่มันเป็นเสียงดีๆแน่นอนแต่ถ้าคุณแบบโอเคเจอทางตันละ ดึงตัวเองกลับมามีสติแล้วคุณร้องขอไปว่าขอ ให้มีเส้นทางดีๆขอให้มีโอกาสดีๆขอให้มีแบบ การช่วยเหลือดีๆเข้ามาอะไรต่างๆเราเนี่ย คุณจะได้รับสิ่งนั้นครับเพราะว่าจิตของคุณมีพลังงานด้วย The Magician ด้วยนะครับ ที่ขึ้นมาเนี่ย มันคือพลังจากจิตหรือพลังจิตของคุณที่จะดึงดูดสิ่งดีๆหรือสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ในรูปแบบตามความคิดของคุณนั่นเองนะครับก็น่าจะครบถ้วนครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามสนับสนุน support ครับขอบคุณมากๆครับ